โอเค 3 2 1
และคลิปนี้ผมก็กลับมาเล่น Poppy Playtime อีกครั้งนะครับเนี่ย คือที่ผมต้องข้ามช่วงบางช่วงไปเสียงพัดลมเข้ามาเนี่ย ถ้าเข้าก็ขอโทษด้วยแล้วกัน ที่ผมต้องข้ามบางส่วนไปอ่ะ เพราะคลิปเนี่ย ผมต้องการให้เจอฮักกี้ไง ไปกัน เราจะได้เจอฮักกี้กันแล้วนะคะทุกคน โอเค ถ่ายอยู่ ถ้าไม่ถ่ายนี่เศร้านะ นี่ฮักกี้ ว้าว วิ่งก่อน วิ่งก่อนแป๊บนึง วิ่งเลย เสียงเพลงไม่รู้ทุกคนได้ยินไหมนะ ว้าว ฮักกี้มาแล้วฮักกี้ ฮักกี้มาแล้วฮักกี้มาแล้ว ว้าว ใช่ทางนี้มั้งใช่ถูกแล้วถูกแล้ว ผมจะไม่หันไปดูข้างหลัง ผมไม่หันไปดูข้างหลังหรอก นี่ขนาดผมเคยเล่นมาแล้วครั้งหนึ่งมันยังน่ากลัวเลย ทางผิดทาง อุ้ยเมื่อกี้เกือบ ฮักกี้มาแล้ว มันมาแล้ว เปิดประตู Run Run away Run away ถ้าจบได้จะดีมาก เรียบร้อย bye ฮักกี้ เราไปหาป๊อปปี้กันดีกว่า เอาจริงดิคลิปนี้ยาวมาแค่1 นาทีอะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่สั้นที่สุด มั้ง ถ้ามันสั้นเกินไปก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับทุกคน เทปดำผมไม่ฟัง เทปดำ Prototype ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ เสียงกระดูกเราอย่างกรอบอะ เล่นมา3คลิปยังไม่จบเลย แต่ภาคหนึ่งผมว่าจะทำคลิปว่าแบบหนีฮักกี้ใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย ถ้าผมอยากทำอ่ะ นี่ โว้ คือผมก็ทำเวอร์ไปงั้นแหละ จริงๆผมเล่นไปแล้ว <laughs> แปะ You open my case นี่ที่ไหน poppyplaytime.com chapter 1 Thai Speed ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เล่นมาตั้งนานกว่าจะจบ เล่นมาตั้ง3คลิปยาวเลยเนี่ย ก็ถ้าเทียบก็15นาทีอะ แต่ถ้าผมไม่ข้าม แต่คือจริงๆอะผมจะข้ามก็ได้นะไอ้จุดตรง ผมจะไม่ข้ามก็ได้นะไอ้ตรงจุดที่ผมทำไว้คลิปก่อนตรงตอนท้ายอะ ก็คือตรงที่ เราเอา เราต้องเดินพลังงานให้เครื่อง Make a Friend ใช้งานได้อะ เราคลิปนี้ผมว่าผมดูไอ้นี่ให้จบดีกว่า แต่ผมก็ต้องดูเวลาไปด้วยนะ แจ็ค TBC หรือว่าแจ็คแบ็ค เฮ้ย เล่นจบสักที งั้นเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าผมไม่ขี้เกียจทำว่าหนีฮักกี้ใช้เวลากี่นาทีอ่ะ ก็อาจจะไปลุย chapter 2ต่อเลยนะทุกคน คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนจบแบบไวๆ